วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Perfect Pack ส่วนรวมเครื่องจักรและบรรจุภัณฑ์ที่จะเป็นตัวช่วยธุรกิจของคุณ เอาละค่ะ เราไปดูกันเลยว่าโชว์รูมของเรามีสินค้าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โซนแรกของเรานะคะก็จะเป็นหมวดเครื่องปิดฝาขวด ซึ่งเครื่องปิดฝาขวดของเรามีทั้งขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งสามารถปิดขวดแบบไหนได้บ้าง ก็คือจะสามารถปิดขวดเครื่องดื่มที่เป็นฝาพลาสติกเกลียวอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สามารถปิดฝาขวดยาที่เป็นเกลียวแบบนี้ได้ รวมถึงสามารถปิดฝาขวดยากระปุกแบบนี้ได้ค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นหมวดเครื่องซีลกล่องอาหารที่จะเป็นตัวช่วยธุรกิจของคุณให้อาหารของคุณน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ของเครื่องซีลกล่องอาหารนะคะ ก็จะเป็นกล่องอาหารทั่วไปที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูหมวดเครื่องซีลปากแก้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้วิจะมาพาดูวิธีการใช้งานของตัวเครื่องว่าสามารถใช้งานง่ายและรวดเร็วยังไงค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งหมวดสินค้าขายดีของเรานะคะ คือเครื่องบรรจุค่ะ สามารถบรรจุได้ทั้งผงและก็ของเหลวค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องบรรจุผงของเรานะคะ สามารถบรรจุได้ทั้งของแห้งของที่เป็นผงเมล็ดหรือว่าเกล็ดค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เขาใช้บรรจุงานะคะ และนี่คือเครื่องบรรจุของเหลวของเราที่สามารถบรรจุได้ทั้งซอส เครื่องดื่ม น้ำผลไม้ เครื่องสำอาง หรือเวชภัณฑ์ต่างๆ สามารถบรรจุได้หมดเลยค่ะ และนี่คือเครื่องที่เรานำเข้ามาใหม่นะคะ คือเครื่องบรรจุซองที่สามารถตอบโจทย์ธุรกิจระดับอุตสาหกรรม เครื่องบรรจุซองของเรานะคะ สามารถบรรจุพร้อมซีลซองออกมาได้อย่างสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะคะว่าเป็นแบบไหนค่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่ใช้เครื่องของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเครื่องกันเลยค่ะ นี่คือหมวดเครื่องซีลสายพานของเรานะคะ ซึ่งจะมีทั้งเครื่องซีลสายพานแนวนอน เครื่องซีลสายพานแนวตั้ง และเป็นแบบซีลสายพานแบบเติมอากาศค่ะ เราไปดูโซนต่อไปกันเลยนะคะ นี่คือหมวดเครื่องซีลสุญญากาศของเราค่ะ เครื่องซีลสุญญากาศของ Perfect Pack นะคะ มีทั้งขนาดเล็กจนถึงระดับอุตสาหกรรมเลย ในส่วนของการทำงานของตัวเครื่องนะคะ ก็คือสามารถซีลของแห้งและของสดได้ เพื่อช่วยยืดอายุการเก็บรักษาของอาหารค่ะ มาถึงโซนตรงกลางตรงนี้นะคะ เซลล์กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้กำลัง test product จริงที่ลูกค้าส่งมาให้ค่ะ test กับตัวเครื่องแล้วก็ถ่ายวิดีโอ confirm ลูกค้าอีกทีนึงว่าสามารถใช้กับตัวเครื่องได้ไหม
อืม นี่คือส่วนหนึ่งของบริการจาก Perfect Pack นะคะ ทางเรามีบริการทดสอบสินค้าฟรีทุกรายการไม่มีค่าใช้จ่าย โดยคุณลูกค้าสามารถนำสินค้ามาทดลองที่โชว์รูมของเรา หรือจะส่งสินค้ามาให้ทางเซลล์ของเราทดสอบและถ่ายวิดีโอ confirm กลับไปให้แบบนี้ค่ะ หมวดสินค้าที่ทางเซลล์ของเรากำลังทดสอบให้ลูกค้านะคะ ก็คือหมวดเครื่องติดสติกเกอร์ค่ะ เครื่องติดสติกเกอร์ของเรานะคะ สามารถติดสติกเกอร์ได้แบบรอบขวดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังสามารถติดสติกเกอร์แบบสองด้านได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์วันที่ได้ด้วยนะคะ นี่คือ product ใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังเซตเครื่องก่อนส่งให้ลูกค้าครับผม
และนี่ก็คือบริการส่วนหนึ่งของเรานะคะสำหรับเครื่องตัวนี้เราจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีบริการของทีมช่างในการ set up ก่อนจัดส่ง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าสามารถใช้เครื่องได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่คือ product ใหม่ของเรานะคะ เครื่องอัดฝากระป๋องรุ่นใหม่ ดีไซน์สวยงาม มีสองระบบการทำงานด้วยกัน แบบระบบกระป๋องหมุนและระบบกระป๋องไม่หมุนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องระบบกระป๋องหมุนก่อนนะคะตัวเครื่องของเรานะคะสามารถใช้กับวัตถุดิบได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำหวานต่างๆ หรือขนมขบเคี้ยวแบบนี้ค่ะ และน้ำพริกต่างๆที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องอัดฝากระป๋องรุ่นกระป๋องไม่หมุนค่ะ ก็จะเหมาะกับเครื่องดื่มที่ต้องการแยกชั้น layer หรือขนมที่ไม่ต้องการการแตกหักค่ะ อย่างเช่นคุกกี้ต่างๆอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูพื้นที่การทำงานของช่างที่คลังสินค้าเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือคลังสินค้าของเรานะคะ ไปดูภายในกันเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ คือพื้นที่การทำงานของทีมช่างของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเขาเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Perfect Pack นะคะ โชว์รูมของเราอยู่ที่รังสิตใกล้มอกรุงเทพขับเข้ามาในสนามกอล์ฟไพเฮิร์ตนิดเดียวค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามและทดลองสินค้าได้เลยนะคะ โดยหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ